นายช่วยไสหัวออกไปจากหน้าผมได้ไหมผมได้ยินเรื่องของคุณมาแล้วผมไม่อยากให้เรื่องมันซับซ้อนมากกว่านี้ ผมจะไม่ขยับไปไหนทั้งนั้นน่ะไม่มีมนุษย์คนไหนที่สามารถรับมือกับพลังของอีฮาโดก้าได้หรอก เจ้าโง่ไอ้ช่างน่าสงสารจริงๆไอ้เด็กน้อยอย่างฉันเนี่ยนะฉันมันอยู่คนละระดับกับเจ้าพวกนั้นแกเอาฉันไปเปรียบเทียบกับพวกสวะโง่ๆพวกนั้นเหรออย่าคิดว่าจะได้รับการอภัยจากฉันเหรอ มาเจ้าเด็กกระโปกนี่ระวังเท้าหน่อยนะ นี่ดินน้ำลมไฟโดนไปเลยหยินหยางแล้วก็ปล่อยนกทมินไป ระวังเท้าหน่อยนะ นะทำเป็นหลบ นี่ไม่ระวังเท้าเหรอ นี่นกทมินไปเซตแคปเจอร์มา ส้นตีนจากความมืดไม่ จับไม่ได้นี่ อย่าเล่นทีเผลอวางเท้าหน่อยสิไอ้หนู ดินน้ำลมไฟเอาเซตซี่แคปเจอร์มา ปึ๊บ ส้นตีนจากความมืด นี่ ดินน้ำลมไฟไปอีก แค่นี้เหรอจะมาหยุดฉันอัญเชิญกูมาแล้วคิดจะมาขวางทางเหรอมันไม่ง่ายนักหรอก พลังของเรานั้นน่ะไม่เหมือนกันหรอกมันมีความแตกต่างในวิธีการใช้อย่างมากฉันกับนายต่างกันตรงที่ฉันตระหนักถึงคุณค่า